วันนี้วู้ดดี้ภูมิใจมาก ๆ เลยนะครับสำหรับน้อง ๆ แขกรับเชิญของเรานะเพราะเขาเป็นเยาวชน ต้องเรียกว่ารุ่นใหม่ครับคุณผู้ชมที่สร้างผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถใช้ได้จริง แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ
อืม
ขอต้อนรับน้อง ๆ จากโครงการ Brand's Gen ฉลาดคิดไร้ขีดจำกัดปีที่ สี่ ครับ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ นี่
อืม
ต้องบอกว่าทีมที่หนึ่งเนี่ยน้องส้มเนี่ยนะครับจากมหาวิทยาลัยนะครับเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ค่ะ
รางวัลชนะเลิศ Brand Gen สุดยอดต้นแบบนวัตกรรมฉลาดคิดไร้ขีดจำกัด สายวิทย์นะฮะเจ้าของผลงานชื่อว่าฟิล์มท่อนาโนไทเทเนีย
ไทเทเนียไทเทเนีย
อือหือ
นะครับอ่าแล้วก็การประยุกต์ใช้งานด้วยความเข้ากันได้กับเลือดนั่นเองนะฮะ
นะคะ โอ้มันไม่มันเป็นยังไงอ่ะโอ้นะคะ
เดี๋ยวให้น้องอธิบายแต่แนะนำทีมที่สองกันดีกว่า
อาทีมที่สองนะคะน้องสตางค์จากมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนะคะมหาวิทยาลัย
อือหือ
ศิลปากร
ศิลปากรรางวัลชนะเลิศ Brand Gen สุดยอดไอเดียสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัดสายศิลป์นะคะเจ้าของผลงานการออกแบบกระดาษชุดพับเพียบเหรอ
พับเพียบ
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 เรียบร้อย
พับเพียบ
เรียบร้อยตายน่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอ็นดูชื่อ
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้คุณบอกปีที่สี่จริงๆมันปีที่หกแล้วนะ
ปีที่หกนะปีที่หกค่ะ
อ๋อเหรอครับขออภัยครับ
ปีที่หกแล้ว
ปีที่หก
ปี
ปีที่หก
นะคะ
ที่หกแล้วเหรอ
แล้ว
เออ
เนี่ย
ใช
ปีนี้ปีที่หกรุ่นนี้คือรุ่นปีที่หกใช่ไหมคะอืม
่ ค่ะ เอาอย่างนี้ให้น้องๆพูดถึงผลงานของตัวเองดีกว่าว่ามีอะไรบ้างยังไงคะ
ค่ะ
เริ่มจากน้องส้ม
อ่าน้องส้มค่ะ
อ่ะส้มก่อนส้มก่อน
ค่ะ ก็คือของส้มเนี่ยจะเป็นการศึกษาเอ่อ การนำวัสดุไปประยุกต์ใช้ทางด้านการแพทย์ ซึ่งวัสดุที่ส้มพูดถึงก็คือฟิล์มท่อนาโนไทเทเนียค่ะ
โอ้ เหรอมันทำยัง
ค่ะ
คือคืออะไร
ไงอะไรเออ
ก็คือ
อะคะ
ฟิล์มท่อนาโนไทเทเนียเนี่ยเอ่อเราสังเคราะห์ได้จากวิธีทางไฟฟ้าเคมีค่ะ
ค่ะ
เวลาสังเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะเป็นฟิล์มแผ่นฟิล์มบางๆด้วยที่มองด้วยตาเปล่านะคะ แต่ถ้าเราใช้กล้องกำลังขยายสูงส่องลงไปเราก็จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนหลอดดูดเป็นท่อ
อืม อ่ะ
อืม
ปลายเปิดก้นปิดเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็เรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบเลย
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีขนาดเล็กมากในระดับนาโนเมตร
อืม
ค่ะ
ก็คือเล็กกว่าเส้นผมเราประมาณสักแสนเท่า
โอ
มันช่วย
้
แล้วอย่างนี้เออใช่
อะไรยังไงฮะ
ก็
เออมันเอามา
ไว้ไว้ทำอะไร
คือ
ทำอะไรอ่ะ
อะคะ
ก็คือตรงเนี้ยพอเรานำไปทดสอบเกี่ยวกับการห้ามเลือดใช่ไหมคะ ก็พบว่าเอ่อตัวฟิล์มท่อนาโนไทเทเนียเนี่ยช่วยให้เลือดแข็งตัวได้เร็วขึ้นกว่าปกติ ถ้าดูจากภาพก็คือทางด้านขวามือนะคะ
ครับ
ที่เป็น ที เอ็น ที ก็คือมีท่อนาโนไทเทเนีย จะสังเกตว่าจะมีลักษณะคือเลือดจะแข็งตัว
อืม
ครับ
แต่ว่าทางซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีท่อนาโนไทเทเนีย
No ที
อืม
เอ็น ที
ใช่ แล้วก็ทางขวามือเนี่ยทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วขึ้นมากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
จากเลือดปกติค่ะ
เพราะเพราะในการผ่าตัดเนี่ยบางคนเนี่ยเลือดเนี่ยแข็งตัวช้าหรือไม่แข็งตัวเลยแล้วถ้าทำให้เกิดปัญหาปัญหาที่เจอก่อนที่จะมาทำงานชิ้นนี้คืออะไรที่เราเห็น
แต่ละคนไม่เหมือนกันไง อืม
อ๋อจริงๆแล้วก็คือมีงานวิจัยก่อนหน้านี้ค่ะทางถ้าเกิดเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ก็คือมีงานวิจัยก่อนหน้านี้ได้เอ่อเขามีการศึกษามาว่าตัวเนี้ยท่อนาโนไทเทเนียเนี่ยมีความเข้ากันได้กับเลือด
ครับ ครับ อืม
แล้วเราก็เหมือนกับศึกษาต่อจากเขาค่ะ ว่าเออเนี่ยมันน่าจะนะแล้วก็มาทำการทดลองแล้วก็พบว่าเออมันช่วยให้เลือดแข็งตัวได้เร็วจริงเนี่ยค่ะเร็วกว่า
อืม เหรอ อันนี้คืองานวิจัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นงานวิจัย
แล้วเราคิดว่ามันจะเอามาพัฒนาแล้วมันมาใช้ประโยชน์แล้วได้ผลจริงไหมสามารถใช้ได้จริงๆหรือเปล่า
อ๋อ ก็คือถ้าหนูหนูคิดว่าใช้ได้จริงค่ะส้มคิดว่าใช้ได้จริงเพราะว่าเนื่องจากงานวิจัยเนี้ยจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อโครงการของ เอ็ม เทค หรือว่าศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยวิจัยที่มีห้องทดลองห้องปฏิบัติการที่เป็นที่รองรับด้วยแล้วก็ทุกอย่างข้อมูลที่เราได้ทำการทดลองเนี่ยก็คือผ่านจากห้องปฏิบัติการปฏิบัติการที่น่าเชื่อถือตรง
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
นี้ค่ะแล้วก็ข้อมูลก็คือฟิล์มท่อนาโนไทเนียเนี่ยช่วยเลือดแข็งตัวได้เร็วแล้วก็ไม่เป็นพิษด้วยค่ะ
แสดงว่ามีโอกาสที่จะนำมาพัฒนาและใช้ได้จริงแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็เป็น
อืม
ค่ะ
ประโยชน์ด้วยเห็นไหมเก่งมากเด็กไทยเดี๋ยวนี้
ค่ะ เก่ง
เออ
แล้วผู้หญิงด้วย
มาก ใช่น้องสตางค์ล่ะคะ
อ๋อ เอาน้อง
อ่ะ
น้อง
สตางค์บ้างแหม
กระดาษชุดพับ
สตางค์
ชอบพับเพียบเรียบร้อย
เพียบเรียบร้อยมันยังไงเอ่ย
นะ
ก็เป็นการนำเสนองานดอกไม้ของไทยอะค่ะในรูปแบบใหม่
ครับ
โดยที่เอามาประยุกต์เข้ากับการพับกระดาษแบบต่างๆ แล้วก็แทนที่ดอกไม้สดด้วยรูปทรงเรขาคณิตอะค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเราก็ต้องไปศึกษาเกี่ยวกับการพับกระดาษซึ่งมันมีอยู่หลายแบบมาก แล้วก็รูปทรงเรขาคณิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาแทนที่ในส่วนต่างๆอะค่ะ ส่วนประกอบของงานดอกไม้สด ในแต่ในแต่ละแบบ
อืม โอ้ที่เราเห็นอยู่นี้
อืม
ต้องให้กล้อง
ใช่ค่ะ
นะ
ซูมเข้าไปในสวยวิจิตรการตามาก คือทำเป็นอะไรได้บ้างนะครับ
สวยเนาะ
อันนี้ก็อันนี้จะมีสามชุดค่ะ จะมีชุดมาลัยก็จะมี ชุดอ่ามีตัวเล็กเป็นเป็นมาลัยอันเล็ก แล้วก็เป็นมาลัยกลม
ครับ
ซึ่งแบบว่าเห็นได้ทั่วไป แล้วก็เป็นพานพุ่ม
อืม
ชุดที่สองเป็นพานพุ่ม และชุดสุดท้ายจะเป็นเครื่องแขวนนะคะ
นี่คือกระดาษ
อืม
เป็นกระดาษหมด
งานละเอียด
โอ้โห
เลย
มากเลยนะ
งานละเอียดยิบเลยนะนี่ถ้าใส่สีใส่อะไรเข้าไปเหมือนของจริงเดะเลยเห็นไหม
จริงค่ะ
เออจริงๆ ไม่ใช่แค่ สอง ทีมที่ชนะนะครับ ต้องบอกว่ามีอีกหลายทีมด้วยกันมีจริงว่ามีมี
ค่ะ
หก ทีมที่เป็นรองชนะเลิศ
อืมค่ะ
ในสาขาต่างๆนะครับ
มันสุดยอดเหมือนกันทั้งนั้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามนวัตกรรม แล้วก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะ brandsgen dot com นะครับต้องยอมรับเลยนะว่าแหมเด็กยุคนี้เนี่ยโอ้โหเก่ง
ค่ะ ค่ะ เก่งมาก
เก่ง
มาก
ผู้หญิงด้วยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเนี่ยไม่ธรรมดานะเอ
จริง
เอ่อนี่นี่นี่ไงนี่ไงมีผู้ชายชนะบางคนไม่มีเลยเหรอครับ
อ มีไหมฮะ
มีมีเพื่อนๆได้ลองด้วยค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
อ่านะครับ
อ๋อก็มีด้วยนะแต่ว่าแต่เราก็ไม่น้อยหน้าเขาเนอะเราเป็นผู้หญิงเก่ง
แหม ต้องยอมรับนะครับว่ายุคสมัยนี้เนี่ยความคิดถือถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับที่เปิดโอกาส
แน่นอนค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็เปิดกว้างให้กับน้องๆที่มีความคิดสร้างสรรค์จริงๆนะครับเพราะแบรนด์นั้นเขาเชื่อเขาเชื่อนะว่าความคิดเป็นสิ่งสำคัญนะครับความคิดก็คือ
อืม อืม
เหมือนกับจุดเริ่มต้นนะครับของหลายสิ่งบนโลก
จุดเริ่มต้น อืม
เพียงแค่คุณคิด คุณก็อาจจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เหมือนกันนะครับเช้า
แหมเห็นด้วย
ๆค่ะ
นี้ขอบคุณน้องๆที่ตื่นมาคุยกับเรานะคร
นะคะ ค่ะขอบคุณ
ับ
ขอบคุณมากค่ะ
น้องส้มกับน้องสตางค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เก่งจริงๆเก่งจริงๆ